มาแต่นครพนม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ย พี่น้องบ้านเฮาปุ้ยคือบ่คือเหลือแท้ สิไปใส่กันเนาะ <laughs> สิไปใส่สิไปใส่นี่สิไปใส่นี่ ฮะ โพดแท้โพดแท้สิไปใส่กันนี่บาด ปาดปาดปาดมาทางใดแน่ก่อนนี่มาพ้อกันอันหม่องจอดรถ หรือเพิ่นมารับคู่กับบ่จักดูโอ้ยยายสมควร
มาแต่ใส่บอกเพิ่นแน่
มืดอื้อคืออยู่บ้านนี่ผู้ใดหลายๆคนก็ท่าเบิ่งคลิป เสื่องมาไล่ไปอยู่ตอนนี้ตะอึตาแอะ เออพูดแล้วพูดแล้ว
ว่าเอาเสือมาแจกแน่นอน
โอ้ยนอสร้างว่าแท้บาทนี่ ฮะ
แจกที่หลังก็ได้แจกที่หลังก็ได้เอาที่ที่อยู่แล้วแจกที่หลังก็ได้
แม่นบ่โอ้ยบ่ยากบ่ยาก
คุณครูคนใจดีอยู่แล้ว
ฟังเด้อ อ่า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 มืดมืดนี่ล่ะเนาะกำลังไปหน้าเวทีว่าซั่น เออ พอดีมีพี่น้องเพิ่นมาครูแม่เหมียวบอกเพิ่นว่าซั่นแหน่ก็ดีใจตัวเนาะว่ามันดาราเบิ่นเด้อคุณครูก็ได้
ทักรถแม่คุณครูบอกให้ทักแต่นี่ยังเห็นคุณครูทักเลย
เออต้องทักคุณครูได้คุณครูบ่ฮู้จัก แม่หยังเกาะแม่อัน อัชหยังเกาะ อัชลักษณ์บ่คะ
อ๋อนี่ได้ทางนี่เขาเขามองมัน้เพิ่น
โอ ค่ะค่ะ
พอดีมานะอยู่หมองนี้เลยคุณครูเขา
เอาบ่มานี่บ่มานี่ซะก่อนบ่
เข้าพี่เป็นหยัง
เพิ่นว่ามานี่ซะก่อนนี่ด้านหลังนี่เอาเข้าไปซะก่อนอย่าฟ้าวไปเสียเงิน เพิ่นว่าทางไหน อ่าเดี๋ยวลองเบิ่งด้านหลังเวทีซะก่อนเอาเพิ่นก็ฮู้จักเพิ่นคุยกันกับแม่คนหนึ่งเพิ่นว่าอยู่ด้านหลังแล้วครูหักบ่ได้จอดพุ่นดอกครู บัดหาย่านออกเมื่อย่านออกบ่ได้ เออ ก็ผู้ใดก็บ่ ผู้ใดแน่นอ มาตอนนี้ถึงหลังเวทีเดี๋ยวถึงหลังเวที ไฟก็มาแล้วล่ะ วิวิวับวับ โอ้ คันเดบ่ย่านออกบ่ได้ค่ะบ่บ่ค่ะ มาเด้อแม่เด้อ อะ ฮะ เอา เอาเพิ่นกำลังถ่ายรูปอันนี้ได้อยู่บ่ล่ะนี่ กำลังมาอยู่ด้านหลังเวที ไอ้หมู่เพิ่นสิไปนำเฮาอยู่บ่ล่ะเบิ่งดูนั่นเพิ่นสิไปนำเฮาอยู่บ่ล่ะนะ มีผู้ใดแน่ล่ะ มีผู้ใดแน่ล่ะ เอาเพิ่นอยากอายบ่เพิ่นสิไปนำเฮาอยู่บ่ไอ้มุก ฮะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอาเอา <laughs> ค่ะ ค่ะ เอาเพิ่นสิมาน้ำเฮาอยู่บ่มาน้ำกันโลดเนาะ บ่บ่ว่า เอาขอเพิ่นไป ผู้ใดเพิ่นเฮ็ดหยังล่ะนะ
คุณครูประวัติ
เอาสวัสดีค่ะอ้าวเห็นแต่ในทีวี <laughs> เห็นแต่ในโทรศัพท์ไม่ในทีวีในโทรศัพท์
ประวัติฟาร์ม
เออเดี๋ยวมีโทรศัพท์นำอีกแล้วเนาะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไสล่ะเต้นมานาอยู่ไสล่ะ
ประวัติฟาร์มวัวถ่ายรูปด้วยคุณครูถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ
เอาบ่มีโทรศัพท์บ่ว่างค่ะโทรศัพท์บ่ว่าง
โทรศัพท์ว่าง
ถ่ายถ่ายอัน YouTube ให้เอาไปพูด เออ เด้อเจอกันหน้าเวที
เจอกันหน้าเวทีนะคะ
เอาโต๊ะกี่ต้ม ก๊อกก๊อกก๊อกบ่
ก๊อกก๊อกก๊อก
อ่าตอนนี้ถึงเต้นว่านะแล้ว
ค่ะ เป็นไผค่ะ มาหนักค่ะ คุณครูเอาเลย
อาตาเอสวัสดีค่ะ <laughs> มานะสวัสดีลูกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเอาแม่ค่อยจะเข้าไป
เข้าไปเลย
เออกำลังไล่สดอยู่บ่
ใช่โซบะ
เออเดี๋ยวเราแม่แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวจะไปนั่งข้างข้างหน้าแป๊บเดียว อันเด้อ
มากับคุณครูแม่เหมียวค่ะ
เออ โอ้ยบักลาสวัสดีลูกสวัสดีครับ
กินแล้วครับ
กำลังเฮ็ดหน้ากำลังแต่ง
ฮะกำลังแต่งหน้าบ่ไล่สดอยู่บ่
ยังบ่ได้อะไร
มาแม่แม่แม่เดี๋ยวมาถ่ายรูปกับมัน
เอาคือบ่ทันไล่ เอามาหอมในทั้งสองทีสองทีแล้วโอ้หน้าขาวเลย
อ่าอย่าอายอย่าเขินลูกเข้ามา
อื ม มาแม่มาแม่
อย่าเขิน
โอ้ยกินอะไรเป๊ปซี่โคกเค้กเคิกนะโอ้ยกำลังพอผู้บ่าวหน่อย ผู้พ่านนักสู่ผู้พ่าน
ค่ะอุ้ยทำไมน่ารักจัง
มาแม่แม่มาแม่แม่มาแม่มาแม่
แม่มาจากนครพนมนะคะ
อ๋อเหรอครับ
เออมานอนกับคุณครูแม่เหมียว
คน
แม่สมควรแม่สมควรจีทีนะลูก
ค่ะ แม่สมควร
เอออุ้ยหลายเด้อเตรียมตัวรับมาไล่เด้อข้อหักอยู่ดอกมื้อนี้
นี่นี่ อะไร
<laughs> เออฝีมือเด้อฝีมือ ไอ้บอกช่อดอกไม้ฝีมือคุณครูแมวเหมียวเด้อลูกเด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ
อยู่ในปุ้มดำอีกเยอะ
มาเด้อแม่จะมาถ่ายรูปเป็นมานะน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแม่ รู้ว่าเราลูกกำลังแต่งตัวบ่
ได้ได้ปูสาดได้ไปครับนี่
ยังให้ปู สิไปปูสาสะก่อนบ่
อุ้ยคือนางสวยๆนะลูกเนาะขึ้นฮอดตั้งแต่มือแรก
มาทักทายสะก่อน เอาแม่ไอ้มุกทายทายรวยแม่แม่เพิ่นแน่
ขึ้นฮอดตั้งแต่มือแรกลูกเอ้ยตั้งแต่
ทายรวยแม่แม่ น่ะ ทายรวยกับเพิ่นสะก่อนยัน
ให้ลูกว่าอะไรครับ
พอดีครบรอบ
เออ เอาตอนบ่รอก็ได้ดอกก็รอปานนี้ล่ะ
มือดงบักไฟเลยเนาะ
อะไรนะครับ
ครบรอบมือดงบักไฟ
เนี่ย
ที่มาสมัคร
เออเอาเอาแค่เอาค่อยเด้อลูก
แม่ติดตามตลอด
เพื่อนอันนี้อยู่เพื่อนยังไม่ได้นอนก็เลยให้เพื่อนนอนก่อน
เออ
อ่ะ
โอ้ยดีใจ
แต่อันเพื่อนถ่ายรูปมามาถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวตั้งทีแรก
เอาแม่แม่มุกมา ถ่ายข้างนอกบ่ไอ้มุกเอาโทรศัพท์มาเนี่ย
ค่ะ รูปให้เลยค่ะ
เอามาถ่ายน้ำกัน
อันนี้คืออะไรครับ อันนี้อะไรจดเหรอ
บอบอ
อ๋อถ่าย
คลิป
ครับ
คุณนะอันป้ายไฟผัดซอดจะเสียเอามาให้ใหม่เด้อของเธอน่ะมันสอดเปิดดูหลาย
หลาย
เอาจะขึ้นมากพ่อเหรอ
เสื้อมือหลาย
ถ่ายตรงไหนถ่ายตรงไหน
เอา
เอาแม่เอาแม่เอาโทรศัพท์มา บ่แล้วเด้
ถ่ายน้ำกันถ่ายน้ำกันถ่ายโซ่ดอกไม้น้ำกัน
เออถ่ายน้ำกันถ่ายน้ำกันพุ่นเด้พุ่นเด้เตรียมทาเด้อเตรียมทาเด้อ
กอดกอดกอดแทนแม่ส้ม
อื
แม่อะไรทุกคนเนาะ
ม แม่นแม่น
แม่มันแก้วแม่
แม่ยังก่อนนัดนี่ก่อนนี่ลืมละ อัชราลักษณ์อืมเนี่ยพ่อกันอยู่ระหว่างทางเอาโทรศัพท์ก่อน
กอดเลยเด้อค่ะคุณครู
มาแม่
คุณยายจ๋าแม่ส้มแม่กุหลาบแม่อะไร เยอะแยะเนาะ
เออ แม่เดือน
แม่เดือนปียา
แม่เดือนเจแปน
แม่เดือนเจเปน
หนึ่งสอง
กอดแล้วนะคะ
รอ
พี่หนึ่งสอง
คุณครูสิถ่ายคลิปดอก รอรอรอ
หล่อหล่อมาก
เออหันบอ มาแม่แม่อีกผู้หนึ่งเขามาแม่เร็วเร็วเดี๋ยวเพิ่นสิแต่งตัว
ผมผมจะได้แต่งตัวได้
มาแม่ มาแม่
ทำการแสดง
มามาถ่ายค่ะ ลูกจะได้แต่งตัวค่ะ
อืม หอมบ่ได้ละล่ะแก้มหนาสิหนาขาวล่ะ
พอมาได้เพิ่นแป้งเพิ่นเสียนนั่น แป้งเพิ่นเสียนั่นกอดได้กอดก็พอแล้ว
อ่า
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เออ เอาเดี๋ยวคุณครูแม่เหมียวน้ำแน่
แล้วก็มือ
นี่นะเรามาอยู่ตรงตรง